ครับ สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ <coughs> พบกันหลาย สัปดาห์แล้วนะครับ พอดีติดภารกิจ มั่งฝนตกมั่งนะครับ วันนี้ก็มาแล่ ในสวนครับ กันสักนิดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แปลง ด้านข้างนะครับ ตัดกับเครื่องแล้วแซมยังก็ฉีดยาหญ้าอีกที่ก่อนแล้วนะ ตัด อะไรก็เรียกว่า <coughs> ตัดกับรถไถแล้วก็ ซ้ำด้วยยาฉีดยาฆ่าหญ้า อีกที่ก็เลยแล้วนะครับ ก็ทางตัดทางฉีดยาหญ้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่เบิกหน้าที่นะครับ เบิกหน้าที่นะยางก็เริ่มออกนะครับพอแต่เริ่มออกแล้วก็เริ่ม ลดลงเลยแล้วนะครับ ราคาลดลงแล้วราคาตัวนี้ก็ไม่ถึง 60 บาท 50 กว่าบาทนะครับ 50 กว่าบาทแต่ก็ ว่ากันไปแล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ ฝนหยุดนะครับ ก่อนหน้านี้ฝนตกอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ <coughs> ยังไม่ได้นั่นที่คือ นี่เดือนกรกฎานะครับ ก็ ถือว่าตามหลักแล้วก็โดยปกติถ้าช่วงนี้ น้ำในสระนะครับ น้ำในสระนี่น่าจะ เต็มพอสมควรแล้วนะครับ แต่ก็ปรากฏว่า ยังไม่ได้ ยังไม่เต็มสระนะครับตามเหมือนปีอื่นๆนี่ บริเวณนี้ก็ถือว่าได้น้ำแล้วนะครับ ไม่ได้บริเวณนี้ถึงแล้วเนี่ยแต่เดินเนี่ยนะครับก็จะถึงแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำแล้วนะแต่ปีนี้น้ำยังไม่ได้เต็มสระนะครับ คือฝนยัง ฝนตกตั้งแต่เดือน พฤษภานะครับพฤษภาแต่พอเดือนมิถุนายนนี่น้ำขึ้นมานิดนะแต่หญ้าเขียวๆนะครับ ขึ้นมาพักนึงก็ ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วก็เองนะครับ เองเหมือนกับช่วงเดือนเมษา ตอนเดือนพฤษภานะครับ แต่ก็ความร้อนนะไม่เท่าไรนะครับ ความชื้นนั้นยังมีอยู่บ้างนะครับนะ ซึ่งแม้ว่าฝนจะตก มาพอสมควรแล้วนะครับ แต่สภาพน้ำในสระนี่ก็ยังไม่ได้เข้ามาในสระนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็หลายๆทีนะครับ น้ำก็ยังไม่เข้ามาในสระนะครับยังถือว่ายังไม่ได้น้ำนะครับ ยังไม่ได้น้ำเหมือน ปีอื่นๆเดือนกรกฎาเนี่ย ก็จะได้น้ำแล้วนะครับ นึกถึงตอนที่ผมขุดสระปีแรกนะครับ ขุดสระปีแรกผมขุดสระเดือนธันวานะ เดือนมีนาน้ำก็ไม่ลด พฤษภาน้ำก็ไม่ลดผมก็เลย ตัดสินใจ ลงปลานะครับ ลงปลาแต่พอสุดท้าย มาเล่งเอาแต่เดือนมิถุนากรกฎานะครับน้ำแห้ง หมดเลยนะครับ น้ำแห้งหมดเลยเพราะว่าผมขุดตอนนั้นผมขุดแค่พื้น ก่อนถึงหญ้าเขียวนะครับขุด2 เมตรกว่านะครับ ก็ทำให้แรงนะครับปลาที่เลี้ยงไปก็ ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับย้าย ไปบ่อที่ลึกนะครับแต่ก็ย้ายได้ไม่หมดนะครับนกกินแล้วมั่ง นะครับ นกลงมากินได้เยอะนะครับก็วันนี้ ก็มาตัดหญ้านะครับตัดหญ้าขอบสระนะครับ ตัดหญ้าขอบสระนะครับนี่แหละสภาพ <coughs> น้ำก็ยังไม่เข้ามาเต็มที่นะครับ ก็ปรากฏการณ์ก็บอกว่าบางทีเนาะฐานนู้นก็เริ่มท่วมแล้วแถวทางอีสานฐานนู้นที่จริงแล้วสตูลฝั่งตะวันตก ลักษณะลมมรสุมก็เหมือนแถวอีสานใต้ตรงนี้ครับ แต่ว่าปีนี้ก็ยังไม่ได้น้ำนะครับ ไม่จังหวัดเดียวนะจังหวัดเดียวกันนะต่างอำเภอกันก็สภาพน้ำก็ไม่นั่นนะครับคนก็ลงปีนี้ก็ตามหมู่บ้านนะครับก็ยังขาดแคลนน้ำนะครับตามหมู่บ้าน ยังขาดแคลนน้ำก็ มาแลสภาพกันนะครับเนี่ย ก็ แรงในบ้านมันนี้ก็มีพ้นเนี้ยทำไมตั้งรักก็คือต้นเปล่านะครับ ก็เกือบตายนะครับต้นเปล่านี่ก็ เกือบตายแต่ว่าว่างมันนี่ตั้งปืนเป็นลูกได้แล้วก็ เป็นดอกก็ ใช้เวลาปรับตัวทักนิดนะครับ นี่มาแลมะนาวนะครับ มะนาว ไม่ใช่ไรใช่คิดนะครับเป็นดอกบ้างแล้วนะครับ เป็นดอก นะ เดี๋ยวก็ ช่วงหยุดยาววันสองวันนี้ก็เดี๋ยวก็ตัดขึ้นไปตัดหญ้าถาครอบบนนะครับ ถาครอบบนนะคิดนานนะครับ <coughs> วันนี้ก็ลงช่วงประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะครับก็อากาศมันยัง ร้อนอบอ้าวอยู่นะไม่มีลมไม่เป็นไรก็เลย ไม่ลงก่อนนะครับ ไม่ลงก่อนมาตัดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะ ให้ไปดูหมายปลาด้านหลังนะครับด้านหลังทางโน้นนะครับ ช่วงนั้นต้นจำปานะครับ ว่ามันนี่โหลดสักกี่ต้นนะครับต้นจำปานะ ต้นจำปาที่ มันแห้งๆเนี่ยที่ว่ามันจะพืชไหมนะครับ นะแนวโน้มมันจะเป็นต้นพลือนะครับเดี๋ยวค่อย มาติดตามกันนะครับ ปีนี้ผลไม้ก็ถือว่าไม่ได้ ดีแต่ควรนะครับก็ถือว่าไม่ได้เลยนะครับต้นเงาะสองสามต้นปีนี้ ไม่เป็นดอกเลยนะครับไม่เป็นดอกเลยนะและบางต้นก็ตายนะครับบางต้นก็ ตายนะครับ เนี่ยครับ มาตะกี้ก็ตัดหญ้า ขอบสระนะครับตัดหญ้าขอบสระ พอให้เดินได้นะครับ เนี่ยมะพร้าว ก็เริ่มเป็นลูกแต่ว่านั่นแหละเป็นดอก ติดจันแล้วแต่ว่าก็ติดแรง ก็เลยไม่เป็นติดโลกนะครับติดโลก นี่นะครับ ก็ ส่วนต้นกระท้อนนะครับกระท้อนปีนี้ก็เหมือนกันนะครับ กระท้อนปีนี้ก็ ไม่ติดโลกนะครับนะ เพราะมันอยู่ในภาวะแล้งนะครับ ภาวะแล้ง แล้วแต่สำคัญต้นเนี้ยครับ ต้นมังคุดก็ขึ้นคงจะไม่ร้อนแล้วนะครับ ไม่ร้อนแล้วเพราะว่านี้ก็หลายปีจะพูดเลยนะครับมังคุดทุเรียนนี่เรียบร้อยเลยนะครับมังคุดทุเรียนนะ ก็ เรียบร้อยเลยนี่ต้น เนี่ยต้นเงาะนะครับเอ้ยไม่ใช่ต้นเงาะ ต้นกระท้อนนะครับต้นกระท้อนนี่ใบนิ่ม <coughs> ใบนิ่มนะครับใบกระท้อนนี่ถ้าสังเกต ถ้าเป็นกระท้อนอะไรก็แล้วปุ๋ยฝ้ายอะไรพวกนี้ ใบมันจะนิ่มมากเลยนะใบมันจะนิ่มเหมือนกับ กันกำมะหยี่แล้วแบบเนี้ยกำมะหยี่ สักการะหรือว่ากำมะหยี่นะสักการะมากว่านะเหมือนกับอะไร ปืนโต๊ะสนุกเกอร์นะครับปืนปิ้วโต๊ะสนุกเกอร์ด้านหลังนะครับแต่ด้านหน้าก็จะเรียบปกติด้านหลังก็จะเป็น อะไรสักการะนะครับ โอเคนะครับ ก็ มาแล้วนี่ตอนนี้นะต้นโตลูกโตไม่ตายนะครับ โตนี่ก็เป็นนกแต่ว่าก็ไม่เห็น มันขึ้นเพิ่มเลยนะไม่โดน นกพาไปกินแถวไหนนะไม่ขึ้นเลย แต่ว่าถ้าว่า แต่โล่งๆนะป่าโปร่งนี่มันน่าจะขึ้นนะแต่นี่ในส่วนยางมันก็โอกาส ติดขึ้นไม่มีนะครับนี่ไปแน่นเปรียเลยนะ ก็ไม่ได้มา เอาโน่เลยนะหญิงตอนนี้ มันอะไรแตกเนนกับเพลินนะครับ แตกเนนกับเพลินตั้ง ก็มีบ้างนะครับ ได้มา แสะนะครับ ญาติพี่น้องก็มาเอามาต้มไปต้มเทผ้าไปโดงมั้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็แน่นเต็มทีแล้วนะ ก็ตั้งใจแน่นตัวนี้นะครับ นี่ลงมาแล้ว แถวบนเดินแถวบนว่านะ ขอบหลังไม่มีอะไรแหละ เนี่ยกับสภาพต้นมะพร้าวนะครับช่วงพันแรงมา คอเกือบคอหักคอพับ หมดนะครับ นี่ตอนนี้ตอนเนาะก็ตอนนี้ก็น่าตายนะครับคงจะตายแล้วนะครับ ตอนเนาะตายเรียบร้อยแล้วนะ ปีนี้สตอนี่เป็นไล่หลุนจังนะครับ บางต้นนี้ ขึ้นหลบสามเลยนะ บางต้นนี้ขึ้นหลบสามเลยนะริมสระตาเนาะต้นสตอเนี่ย ขึ้นหลบสามแล้วแต่ว่ารอบแรกกัน รอบแรก ก็ไม่ได้พ้นแต่อะไรทีนี้รอบสองอ่ะเดี๋ยวรอบสองส่วนใหญ่ก็เป็นรอบสองนะแต่บางต้นก็รอบสามนะ รอบสองนี่เอาก็พอได้กินนะครับพอได้เริ่มกินมันติดเม็ดติดอะไรมั้งนะครับ <coughs> ช่วงรอบแรกนี่มันอยู่ช่วงแรงก็เลยไม่ได้ติดเม็ดนะ เป็นแต่ฟักนะฟักยาวๆนะ นี่ต้นทุเรียนน้ำนะครับ ทุเรียนน้ำ ทุเรียนน้ำ โอเค ทุเรียนน้ำครับทุเรียนน้ำ ก็ลูกไม่เยอะนะครับพอได้กินนะแล้วมีอยู่สอง หน่วยนะเพิ่งเป็นปีนี้ปีแรกนะครับ ปีนี้เพิ่งเป็นปีที่สอง นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาตัดหญ้าตรงนี้ก็ แต่งใส่ปุ๋ยสักนิดนะนั่นปุ๋ย นี่ตะกบ ที่ทุเรียนน้ำอีกต้นนะครับ ทุเรียนน้ำอีกต้นนึง ตอนนี้เป็นหลงไหม มันเป็นช่วงแรงเหมือนกัน มันก็เลิศมันมาอยู่นะ เนี่ย ต้นเลี่ยน ต้นทุเรียนสองสามต้นตรงนี้ตายหมดนะครับ มีต้นพวงมณีอ่ะ พวงมณีก็ได้สัก3 ปีว่าแหละก็ตายเรียบร้อยนี่มะพร้าวต้นนี้ครับ มะพร้าวต้นนี้ถ้าว่าใครจะติดตามได้ต้นเดียวว่าคอปรับ90 องศาเลยนะครับตอนนี้ก็ขึ้น ตั้งดิ่งแล้วนะครับตั้งตรงแล้วนะครับ ตรงนี้ตัวตายอยู่ก็มีต้นมะม่วงก็ตายนะครับ มะม่วงนี่ต้นมะม่วงก็ตาย มะม่วง สองต้นนะตรงนี้คงจะเอาออกนะครับ ส่วนแต่ว่ายังดูได้ปกติคือสตอนะมันต้นแรงพืชสตอ แล้วก็ที่มะม่วงหิมพานต์ก็ <coughs> เป็นพืชที่ทนแรงนะครับ ของเขาทนแรงนะมะม่วงหิมพานต์นะ นี่ก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ขึ้นมาตัด ขอบเนี่ยครับขอบนี้ ขอบบนนี้ ปีนี้ลูกเนียงไม่เป็นดอกที่นะ ไม่เป็นดอกที่แต่เห็นบางทีก็เป็นดอกแล้วนะ ของเรายังไม่เป็นดอกที่เดี๋ยว ต้องหาอะไรมา กระตุ้นให้เขาเป็นดอกสักนิดนะครับ มังคุดอีกต้นนึงก็ตายนะครับตรงนี้ มังคุดทุเรียนผู้สั่งพิงสองสามต้นตรงนี้ตายหมดนะ ตายหมดเกลียงกริบไม่เลือ ม่อนทองก็ตายพวงมณีก็ตายนะครับ มันลงมากอบสะตาหลางนะครับ โอเคนะครับ ก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ ในส่วนของ สวน ป่าหลวมยางนะครับ สวนป่าร่วมยางนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีที่ติดตาม ชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม